สวัสดีครับ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมัยที่ผมอายุ สิบห้า สิบหก ผมเคยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง กับครอบครัวของผมเอง โดยที่บ้านของผมนั้น ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน มีพ่อ มีแม่ มีผม แล้วก็มีพี่สาวอีกคนหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมต้องขอเล่าให้ฟังก่อนเลยนะครับ ว่าหมู่บ้านที่ผมอยู่ เป็นหมู่บ้านที่ไม่เหลือชื่อในปัจจุบัน ซึ่งในตอนนั้น พ่อของผมซื้อตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จ เพราะว่าได้ราคาถูก ซึ่งหลังจากที่สร้างเสร็จ แล้วก็อยู่ไปไม่นาน มันก็เหมือนกับว่า ด้วยความที่ไม่ใช่หมู่บ้านชื่อดัง บวกกับเศรษฐกิจกำลังทรุดตัว บ้านก็เลยขายไม่ออก โครงการก็เลยเหมือนกับจะเจ๊ง บ้านขายไม่หมด บางส่วนก็ยังสร้างไม่เสร็จ จนบ้านทั้งหมู่บ้าน แทบจะกลายเป็นบ้านร้าง และจากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ลูกบ้านที่ซื้อบ้านไปแล้ว ก็เลยต้องอยู่กันตามมีตามเกิด นิติหมู่บ้านก็ไม่มี ส่วนกลางก็ไม่ต้องจ่าย บรรยากาศภายในหมู่บ้านก็เลยน่ากลัว ไม่มีแม้แต่ไฟทาง ป้อมยามก็มีแค่ช่วงแรก จนบรรยากาศทุกอย่างในหมู่บ้าน มันก็ดูน่าหดหู่ไปหมด ในตอนนั้น ครอบครัวของผมก็ต้องทนอยู่ไป ซึ่งหลังจากที่อยู่ไปได้ประมาณหนึ่งปี จากที่ข้างบ้านของผม รวมทั้งถัดไปอีกหลายหลัง ก็ไม่มีคนอยู่ บางหลังก็ทยอยย้ายออก แต่มันก็ปรากฏว่า อยู่ๆในวันหนึ่ง ผมก็เห็นข้างบ้านของผม ได้มีคนเข้ามาดูบ้าน โดยที่เป็นผู้ชายสามคน เป็นผู้หญิงสองคน โดยที่ผมก็เห็นว่า กลุ่มคนที่เข้ามาเหล่านั้น ก็มีลักษณะที่แปลก เหมือนครูกับลูกศิษย์ หรืออะไรสักอย่าง ที่ดูแล้วไม่น่าสบายใจ ผมก็ไม่คิดอะไร ซึ่งในขณะที่นั่งอ่านหนังสืออยู่บนห้อง ผมก็กลับเห็นว่า ด้วยความที่แม่ของผม เป็นคนอัธยาศัยดี แม่ก็เลยโผล่หน้าออกไปทัก แล้วก็ยื่นถุงใส่น้ำไปให้ประมาณ สี่ถึงห้า ขวด เพื่อเป็นการทักทาย แต่สิ่งที่ผมเห็นหลังจากนั้น หลังจากที่แม่เข้าบ้านมา ผมก็กลับเห็นว่า คนที่เข้ามาดูบ้านหลังนั้น ได้รับเอาน้ำจากแม่ไป แล้วก็ค่อยๆเปิดฝาออกทีละขวด แล้วก็เทน้ำทิ้งที่ข้างรั้ว ก่อนจะเอาน้ำที่อยู่ก้นขวด สาดเข้ามาที่บ้านของผม ผมงงมากเลยครับ ที่เขาไม่กินสักหยด แล้วก็ทำสิ่งที่แปลกแบบนั้น แต่ก็คิดว่ายังโชคดี ที่แม่ของผมไม่เห็น ก็เลยพยายามไม่ใส่ใจ แล้วก็ลืมลืมมันไป จนเวลาผ่านไปประมาณครึ่งเดือน มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมเห็นว่า ผมเห็นรถกระบะกับรถหกล้อ ขับขนของกันเข้ามา แล้วก็ขนของเข้าไปในบ้านหลังนั้น ซึ่งผมก็คิดเลยครับ ว่าเขาจะย้ายเข้ามาอยู่จริงๆหรือ บ้านก็แทบจะเป็นบ้านร้าง ยังไม่มีการปรับปรุง ทำไมถึงย้ายเข้ามาอยู่ กับบ้านที่สภาพแบบนี้ วันนั้นผมก็นั่งทำการบ้านของผมไป ซึ่งก็ไม่ได้อยากยุ่งนะครับ แต่ด้วยความที่หน้าต่างมันตรงกัน ผมก็เลยเห็นสิ่งที่พวกเขาทำ โดยที่ผมก็เห็นว่า ของที่พวกเขาขนเข้ามาเหล่านั้น มันก็เป็นพวกของแปลกๆ เป็นพวกเครื่องปั้นดินเผา บางอย่างก็เป็นเครื่องดนตรีไทย บางอย่างก็เป็นพวกโต๊ะหมู่ แล้วก็เหมือนกับมีของไหว้ ที่เป็นหัวโขนรูปยักษ์ ของหลายๆอย่างที่พันเอาไว้ด้วยสายสิญจน์ แล้วก็มีพวกเครื่องรางต่างๆ ที่ดูน่าขนลุกอยู่พอสมควร หลังจากที่เห็นแบบนั้น ผมก็เลยเดินไปปิดม่าน แต่ในตอนนั้นเองครับ คนที่น่าจะอายุมากที่สุดในบ้าน ที่แกนุ่งขาวห่มขาว ผมหงอกไปทั้งหัว ก็กลับเงยหน้าขึ้นมามอง แล้วก็ชี้มือมาที่ห้องของผม ผมตกใจเลยครับ แล้วก็ยอมรับกับตัวเอง ว่าผมเสียมารยาทจริงๆ แต่ก็อดคิดไม่ได้จริงๆครับ ว่าคนข้างบ้านที่ย้ายเข้ามาใหม่นั้น น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง ที่ไม่ได้มาอยู่แบบธรรมดาอย่างแน่นอน จนเมื่อเวลาผ่านไป หลังจากที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ เมื่อผมได้เห็นว่า ผมเริ่มเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา บางคนก็นุ่งขาวห่มขาว เหมือนกับเข้ามาถือศีล แต่ทว่ากับอีกบางส่วนที่เข้ามา ก็กลับเป็นคนที่ต้องหามกันเข้ามา แล้วก็พูดภาษาบางอย่าง บางคนก็มองตาขวาง บางคนก็ร้องกรีดเสียงดัง เหมือนกับถูกผีเข้า แบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน พ่อ แม่ คนข้างบ้านเขาเป็นใคร เขาทำงานอะไรกัน เคยคุยกับเขาบ้างหรือยัง ทำไมพวกเขาถึงดูแปลก ดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ ตอนนั้นด้วยความสงสัย แล้วก็อยากรู้ ก็เลยถามพ่อกับแม่ออกไป ว่าคนข้างบ้านเขาเป็นใคร ทำไมถึงดูแปลก แล้วก็น่ากลัวมากขนาดนั้น แต่สิ่งที่พ่อของผมตอบครับ พ่อได้บอกว่า พวกเขาน่าจะเป็นคนบ้า น่าจะเป็นพวกร่างทรง หรือเป็นพวกคนเพี้ยนเล่นของ หลอกเอาเงินชาวบ้าน หรือน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง ที่ไม่ใช่คนปกติเหมือนกับคนทั่วไป แต่หลังจากที่พ่อพูดจบ เพียงเท่านั้นแหละครับ อยู่ๆผมก็เห็นว่า แม่ของผมมีอาการหน้าซีดขึ้นมา แล้วแม่ก็เล่าให้ฟังว่า แม่รู้ว่าแม่ตาฝาดไปหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวาน ตอนที่แม่ตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนเช้ามืด แม่ได้ยินเสียงบางอย่าง ก็เลยมองออกไปที่หน้าต่าง แล้วแม่ก็เห็นว่า แม่เห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่ง มองมาจากบ้านหลังนั้น แล้วก็พยายามกวักมือเรียกแม่ แล้วก็ยิ้มให้แม่ และด้วยความที่แม่เป็นคนอัธยาศัยดี แม่ก็เลยยิ้มตอบ แต่แล้วก็ปรากฏว่า เมื่อแม่มารู้ตัวอีกที แม่ก็พบว่า แม่ได้ไขประตูออกจากบ้านไปแล้ว แล้วก็ไปยืนอยู่ที่ข้างรั้ว ทำท่าเหมือนกับจะปีนข้ามไป ก่อนที่แม่จะได้สติ แล้วแม่ก็เห็นว่า คนคนนั้นเป็นเงาดำที่ไม่มีขา ตอนนั้นหลังจากที่ฟังจบ ผมก็ขนลุกเลยครับ ซึ่งพ่อก็บอกว่าอย่าคิดมาก พวกคนบ้า พวกเราอย่าไปยุ่งเด็ดขาด ทุกคนในบ้านก็เลยพยายามไม่สนใจ แต่หลังจากที่เวลาผ่านไปครับ มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ว่า ในขณะที่พวกเรากำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ในบ้าน พวกเราก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง เป็นเสียงของอะไรก็ไม่รู้ ที่เหมือนถูกโยนเข้ามา กระแทกกับตัวบ้าน พวกเราก็เลยเดินกันออกไป แล้วพวกเราก็พบว่าที่ข้างบ้านนั้น มันได้มีพาน พร้อมกับไข่ดิบ ได้ถูกโยนเข้ามาในบ้านของพวกเรา สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมขนลุกมากเลยครับ เมื่อเห็นพานกระแทกกับผนังจนบุบ พร้อมกับไข่อีกหลายใบ ที่น่าจะมาพร้อมกับพาน และได้กระแทกกับผนังบ้านจนแตก แล้วก็ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้ง เหม็นทั่วบ้านของผมไปหมด ผมแทบอ้วกเลยครับ ซึ่งในตอนนั้น ผมก็จำได้เลยว่า พ่อของผมไม่พอใจเอามากๆ ก็เลยจะเดินไปหยิบเปลือกไข่ แล้วก็จะหยิบพาน เพื่อจะโยนกลับไปที่บ้านหลังนั้น มึงอย่าจับ อย่าแตะต้องอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวกูให้คนของกูไปเก็บให้ ถ้ามึงไม่อยากให้ครอบครัวของมึงตาย มึงรีบกลับเข้าบ้านไป แต่ในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่พ่อของผมกำลังจะเดินไปหยิบของ ก็ปรากฏว่า พวกเราได้เห็นผู้ชายจากข้างบ้านคนหนึ่ง ที่อายุประมาณห้าสิบ นุ่งขาวห่มขาว ผมงอกหมดทั้งหัว ซึ่งก็เป็นคนเดียวกันกับที่เทน้ำแม่ของผมทิ้ง แล้วก็เคยชี้ขึ้นมาบนห้องของผม โดยที่เขาได้บอกว่า อย่าให้ใครจับของเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้มีคนตาย ซึ่งก็ทำให้พ่อของผมไม่พอใจมาก แต่ด้วยความที่แม่ไม่อยากมีปัญหา ก็เลยรีบดึงเสื้อของพ่อ แล้วก็บอกให้พ่อเข้าบ้านมา สิ่งที่ผมเห็นในวันนั้น หลังจากที่พ่อกับแม่เข้าบ้าน ผมก็เห็นสิ่งที่ไม่อยากเชื่อเลยครับ เมื่อเห็นว่าคนข้างบ้านหลังนั้น ได้ปีนข้ามรั้วมากัน สี่ถึงห้า คน โดยที่เอาถุงดำมาเก็บเปลือกไข่ แล้วคนที่อายุประมาณห้าสิบคนนั้น ก็ยืนสวดอยู่ฝั่งบ้านของเขา ก่อนที่เวลาประมาณสิบห้านาที พวกเขาทั้งหมด ก็ได้ปีนรั้วกลับไป ทุกอย่างมันคือการคุกคาม การบุกรุก เข้ามาในบ้านของพวกเรา แต่พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยต้องจำยอม ปล่อยให้เขาเข้ามาทำ หลังจากนั้นจนเวลาผ่านไป จากที่เคยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ เข้ามาวันละไม่กี่คน มันก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มเสียงดัง เกิดเป็นความน่ารำคาญ ทั้งกลิ่นบุหรี่ จากคนที่มานั่งรอ แล้วก็กลิ่นธูป ที่ลอยคละคลุ้งออกมาจากบ้านหลังนั้น และที่พีคไปกว่านั้น มันคืออะไรทราบไหมครับ คือจากปกติ ที่จะมีคนมาแค่ตอนกลางวัน ก็กลับกลายเป็นว่า เริ่มมีผู้คนเข้ามาในช่วงกลางคืน แล้วก็กลับออกไปตอนเช้ามืด พร้อมกับเสียงร้องไห้ สร้างความขนหัวลุก สร้างความหดหู่ ให้กับพวกเราทุกคนเป็นอย่างมาก และสิ่งที่ทำให้พวกเราแทบสติแตก หลังจากนั้นก็กลายเป็นว่า ในตอนกลางคืนแทบทุกคืน ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบสงบหมด พวกเราก็ได้ยินเสียงสวด ที่ประสานเสียงกันไปหมด แบบที่ฟังไม่รู้เลยครับ ว่าสิ่งที่พวกเราได้ยินนั้น มันเป็นบทสวดของภาษาอะไร หลังจากที่ต้องทนนอนฟังอยู่แบบนั้น มันก็มีอยู่คืนหนึ่ง ที่เหมือนจะเงียบสงบ แต่ในขณะที่ผมนอนอยู่ กำลังจะเคลิ้มหลับไป มันก็ปรากฏว่า เสียงสวดได้มาอีกแล้วครับ แต่ทว่าในคราวนี้ มันไม่ได้เป็นเสียงสวดธรรมดา แต่กลับมีเสียงร้องของผู้หญิงดังออกมาด้วย โดยที่เป็นเหมือนกับเสียงกรีด เป็นเสียงที่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ผมก็เลยลุกขึ้นมาดู และเมื่อแหวกม่านดูเท่านั้นแหละครับ สิ่งที่ผมเห็น ก็ทำเอาแทบไม่อยากเชื่อสายตา ผมมองเข้าไปในบ้านหลังนั้น จากชั้นสองลงไปที่ชั้นหนึ่ง แล้วผมก็เห็นว่า ผมเห็นคนในบ้านหลังนั้น นั่งล้อมวงกันอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คน โดยที่พวกเขาท่องบทสวด แล้วก็โยกตัวไปมา จุดธูปเทียน ล้อมสายสิญจน์เอาไว้ แล้วก็มีผู้หญิงนอนอยู่ตรงกลาง และเพียงไม่นานครับ หลังจากที่พวกเขาสวดเบาๆ แล้วก็ค่อยๆสวดดังขึ้น ผมก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้น ได้ลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็ฉีกเสื้อผ้าของตัวเอง จนโป๊บเลยเห็นเดินร่างทั้งหมด และสิ่งที่ขนหัวลุกที่สุดครับ นั่นก็คือผมได้เห็นว่า ผมได้เห็นพี่สาวของตัวเอง กำลังเดินอยู่ที่รั้วข้างบ้าน หันหน้าไปทางกำแพงบ้านหลังนั้น แล้วก็กรีดร้องขึ้นมา ตอนนั้นทุกคนในบ้านก็ตื่นกันหมด พ่อกับแม่ก็ตื่น แล้วก็รีบวิ่งลงไปข้างล่างกัน และเมื่อลงไปถึง ผมก็เห็นว่าพี่ยืนร้องไห้ เหมือนกับคนไม่ได้สติ แล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกับพยายามจะฉีกเสื้อผ้าของตัวเอง จนพ่อกับแม่ต้องช่วยกันจับ และเพียงเวลาไม่นานครับ คนอายุห้าสิบ ที่อยู่ข้างบ้านหลังนั้น เขาก็เดินออกมา แล้วก็บอกกับพวกเราว่า ลูกของมึง อยากรู้อยากเห็นกันทั้งคู่ ลูกมึงมองมาทั้งสองคน แต่ไอคนผู้ชายมันจิตแข็ง มันก็เลยไม่เป็นอะไร หลังจากที่ได้ยินแบบนั้น ผมขนลุกซู่เลยครับ ก่อนที่จะเห็นว่า เขาได้ยื่นของมาให้อย่างหนึ่ง แล้วก็บอกให้พ่อเดินไปรับเอามา ซึ่งจากสิ่งที่ผมเห็น มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ลักษณะเป็นลูกกลมๆ ขนาดประมาณเท่าหัวแม่มือ เป็นลูกสีดำๆ แล้วเขาก็บอกว่า ให้ลูกของมึงกัดแบ่งกันกิน ให้กัดเข้าไปคนละคำ พวกมันจะได้ปลอดภัย แต่สิ่งที่เกิดขึ้น พ่อของผมไม่รับ ซึ่งก็เข้าใจได้นะครับ ว่าใครจะกล้ารับอะไรก็ไม่รู้ มาให้ลูกของตัวเองกิน และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น มันก็เหมือนกับว่า พ่อของผมได้ฟิวขาด แล้วก็หันมาหยิบท่อนเหล็ก ซึ่งก็น่าจะกระเด็นมาจากบ้านหลังนั้น โยนกลับเข้าบ้านของเขาไป ไอ้พวกวิตถาร ไอ้พวกหลอกลวง หากินกับความต่ำทราม อย่าให้อะไรกระเด็นเข้ามาในบ้านกูอีก อย่าให้กูได้ยินเสียงพวกมึง แล้วก็อย่ามายุ่งกับครอบครัวของกู หลังจากที่พ่อพูดออกไปแบบนั้น ทุกคนก็ถึงกับเงียบกันหมด จนแม่ต้องรีบดึงพ่อกลับเข้ามาในบ้าน โดยที่ผมกลับเข้ามาเป็นคนสุดท้าย และสิ่งที่เขาพูดตามหลังมา เขาได้พูดออกมาว่า พวกมึงอย่ามายุ่ง อย่ามามีปัญหากันอีก เดี๋ยวกูจะทำให้ดู ว่ากูทำอะไรกับพวกมึงได้บ้าง ผมไม่รู้จะทำยังไงครับ ซึ่งก็ทำได้แค่ปิดบ้าน แล้วก็รีบกลับเข้าบ้านมา และจนกระทั่งในคืนนั้น หลังจากที่พวกเรากลับเข้ามานอน พี่สาวก็ยังสติแตก ก็เลยเข้าไปนอนที่ห้องพ่อกับแม่ ส่วนผมก็มานอนที่ห้องของตัวเอง และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าสิ่งที่เขาพูด เขาจะทำให้พวกเราดูจริงๆ ในขณะที่ผมนอนอยู่ มันก็มาเลยครับ ผมได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้านไปหมด ทั้งเดินอยู่นอกบ้าน เดินอยู่ในบ้าน เดินวนไปวนมาทั่วบ้านไปหมด มีทั้งเดินมาเคาะห้อง ทุบประตูหน้าต่าง เพื่อทำให้เกิดเสียงดัง เหมือนกับจะทำให้พวกเรากลัว ตอนนั้นผมรู้สึกสติแตก ก็เลยได้แต่นั่งอยู่ในห้อง ยกมือพนมขอไม่ให้เขาเข้ามา จนเวลาได้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง เสียงทุกอย่างที่ผมได้ยินเหล่านั้น มันก็ค่อยๆเงียบหายไป หลังจากที่เขาเงียบหายไป ผมเลยตัดสินใจเดินออกมาจากห้อง แต่แล้วคุณผู้ฟังครับ เมื่อผมเดินออกมา และมองผ่านช่องบันไดลงไป สิ่งที่ผมเห็นอยู่ข้างล่างครับ ผมก็เห็นว่ามีเงาสีดำกำลังนั่งอยู่ที่โซฟา ลักษณะเป็นผู้ชายตัวค่อนข้างใหญ่ ในมือถือกระบอง ที่ปากมีเขี้ยวงุ้มขึ้นทั้งสองข้าง ผมก็เลยรีบวิ่งเลยครับ เพื่อวิ่งไปที่ห้องพ่อกับแม่ของผม เมื่อผมเข้าไปถึง สิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้น พ่อของผมนอนนิ่งเลยครับ อาการของท่านเหมือนกับไข้ขึ้นอย่างหนัก ส่วนพี่สาวที่มานอนอยู่ก่อน ก็มีสภาพที่ไม่ต่างกัน แต่ก็โชคดีที่ว่าแม่ของผมยังมีสติ และไม่เป็นอะไรไปอีกคน ตอนนั้นแม่เลยโทรเรียกรถพยาบาล จนเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อรถพยาบาลมาถึง ผมก็ไม่รู้เลยครับ ว่าบ้านของผมล็อกอยู่ แล้วเจ้าหน้าที่เข้ามาได้อย่างไร ก่อนที่ผมจะถามกับเขา และเขาก็บอกกับผมว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ชายตัวใหญ่ ได้มาเปิดประตูให้ ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะปีนรั้วเข้าไปที่บ้านอีกฝั่งหนึ่ง ผมไม่รู้ละครับ ว่าอะไรเป็นอะไร รู้แต่ว่าอยากให้พ่อกับพี่ปลอดภัยก่อน ก็เลยรีบให้เขาพาไปโรงพยาบาล ในเช้าวันถัดไปนั้น อาการของพี่ก็ดีขึ้น จนคุณหมอให้กลับบ้าน แต่ก็ปรากฏว่า พี่โทรให้ป้ามารับ แล้วก็ไม่ยอมกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีก ส่วนพ่อของผม จากที่ดูเหมือนจะแค่เป็นไข้แต่เมื่อตื่นขึ้นมา ก็กลับกลายเป็นว่า พ่อกลายเป็นคนพูดจาติดๆขัดๆลักษณะเหมือนกับคนเสียสติ จนต้องนอนโรงพยาบาลอยู่หลายวัน และหลังจากที่กลับบ้านมา สุขภาพของพ่อก็แย่ลง แล้วก็พูดจาแทบไม่รู้เรื่องอีกเลย หลังจากวันนั้น วันดีคืนดี ก็จะเกิดเหตุที่ว่า จะมีสิ่งแปลกประหลาด เข้ามาเดินอยู่ในบ้านเป็นพักๆลักษณะเป็นเงาสีดำ เดินทุบประตูหน้าต่าง ก่อนจะเดินทะลุประตูบ้านออกไป จนทำให้พวกเราหลอน แล้วก็อยู่แทบไม่ได้อีกเลย จนในที่สุด แม่ก็เลยต้องตัดสินใจว่า จะทนอยู่กับสภาพแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ทั้งกับสิ่งน่ากลัวที่เข้ามาในบ้าน ทั้งเสียงบทสวดที่ดังแทบทุกคืน อีกทั้งวันดีคืนดี ก็มีของเขวี้ยงเข้ามาในบ้าน จนคนในบ้านสุขภาพกายใจแย่ลง ก็เลยต้องย้ายออก หลังจากวันนั้น แม่เลยไปขอเช่าบ้านของลุงกับป้า แต่ก็โชคดีนะครับ ที่ลุงกับป้าให้อยู่ฟรี จนเวลาผ่านไป พอถึงเริ่มดีขึ้น และสิ่งต่างๆถึงเริ่มกลับดีขึ้นมา ในท้ายที่สุด ผมก็คิดว่า พวกเราทุกคน น่าจะโดนผลกระทบของวิชาเหล่านั้น ที่ต้องนอนฟังอยู่ทุกวันทุกคืน ทำให้มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับครอบครัวของพวกเรา จนในตอนหลัง แม่ก็มาเล่าให้ผมฟังว่า วันที่พวกเราย้ายออก คนอายุห้าสิบคนนั้น ได้เดินเข้ามาพูดกับแม่ แล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำ แต่บริวารที่อยู่รอบตัวของเขาทำ บางทีเขาก็ควบคุมไม่ได้ ถ้าใครมาคิดร้ายกับเขา บริวารเหล่านั้น ก็อาจจะเอาคืนให้มีอันเป็นไป ส่วนเรื่องที่เขาเทน้ำทิ้ง ตอนที่แม่เอาน้ำไปให้ ผมก็คิดนะครับ ว่าเขาน่าจะไม่กินของจากคนแปลกหน้า เพราะว่าเขาก็เซฟตัวเอง แล้วก็กลัวเหมือนกัน และจากเรื่องราวทั้งหมด ผมก็อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังด้วยนะครับ แล้วก็เลือกเชื่อเอาตามสมควร ส่วนตัวของผมเอง ผมก็ยอมรับเลยครับ ว่าเมื่อเติบโตขึ้นมา ผมแทบไม่กล้ามีปัญหา ไม่กล้ามีเรื่องกับคนอื่น เพราะผมได้รู้แล้ว แล้วก็เห็นมากับตา ว่าคุณไสยมนต์ดำ ร่างทรงคนเล่นของเหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง